คนเขาก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย
จับได้นี่เห็นไหมจับได้นี่
เขาไปนอนอยู่บนนู้นแล้วก็ลงมา
จับได้เห็นไหมจับได้
ครับอยู่นี่แหละ
เขาถ่ายก่อนเขาถ่ายก่อนนิ่งๆก่อนครับ
ปูจ้า
ปู
ปูอยู่ก่อนจ้าหันมาทางนี้
หันหน้ามาทางนี้ก่อนสิครับปู
ชอบไปอยู่
ปู่จ๋าโหหนูมาชมบารมีปู่นะ
เห็นไหมจับไหม มาจับดูจับดูครับ
นะนิ่งยัง
ขอขึ้นหน่อยนะเห็นไหมนั่นเห็นไหม
เนี่ยน้อยอ่ะ เอานี่ยายถ่ายให้
โอ้เก่งจังเลย
ไว้ก็นิ่งยัง
นาคน้อย
มันมาเองนะครับเนี่ยเหมือนกับไอ้นั่นเลยก็จับได้หมดถ้าได้จะมา เห็นไหม เห็นไหม โอ้บินแล้วบินแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ่ายฝั่งนี้ไปครับจะเห็นเบียดฝั่งนี้ไปแล้วก็ซูม
มาเร็วใครจะไปได้กลับบ้านได้โชคเร็ว
ถวายบุญ
ไหวบุญให้ปู่ดีกว่าเร็ว
ซูมกล้องเอา
กระจุกปัจจัยแล้วปู่จะได้ให้โชคลูกหลานได้กลับมาหา
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ทางนี้มันมืด
อันนี้ถูกเต็มๆไอ้ตัว36 36ออกอะไรนี่ไงที่ออกไอ้นั่นน่ะ
จับ
ได้ตรงนั้นน่ะครับ
ตอนนี้
มันกัดไหม
ใช่ครับอยู่บ้านนี้นะบ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ไม่กัด
บ้าน
มันไม่กัด
บ้านเก่าครับ
จับได้ไหม
ได้ก็จับอยู่นี่ไง
จับหัวมันล่ะ
มีเหตุให้ผมมาสร้างพญานาคเนี่ย
โอ้ยขึ้นยอดอ่ะ
มากหลายนาคน้อย
เอ
โอ้ยปู่ขึ้นยอดให้เห็นเลยอ่ะ
้ ยพูน่ะโอ้โห ดู
เขาเต้นนั่นนะเขาเต้นให้เบิ้งเห็นบ่โอ้ย้สาธุ
โอ ยปู่
สาธุ
นะ
สาธุค่ะ
สาธุ
หัวใจสูงแท้
ปู่
สาธุ
เราโยกหัวให้เบิ้งพร้อมน่ะ
อ๋อตายละปู่แบบ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อไฟคนลุกเลยแม่
สวยมากเลย
นั่นน่ะเบิ่งเด้อโอ้เพิ่นสิขึ้นหัวให้เบิ่งเดี๋ยวเปิดแม่ยามีเพลงแม่ยาเพิ่นมักเพลงแม่ยาตัวครับเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นไปเต้นได้คันเพิ่นแม่นาเพิ่นสิขึ้นไปร่ำ
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไม่ง่ายอีกอ่ะ
ถวาย เดี๋ยวคันเปิดไอ้ของแม่ยาศรีปทุมมาเนี่ยเพิ่นมัก
เก็บ
อ่ะจับดูดิ
อืม
อ่ะจับแล้วขอนะ
ค่อยๆค่อยๆลูก
อ๋อปู่
เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นไปร่ำ แม่ยาฟ้อนให้เบิ่งเบิ่งแม่ยา วิ่งมาก
ทำไมเขาเย็น ทำไมเขาเย็น ทำไมเขาเย็น